โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่FixGaming ครับผม วันนี้อยู่เกม Black Desert Online นะครับ วันนี้เปิดในพื้นที่แปลกๆนิดนึงนะ มีหลายคอมเมนต์บอกมาว่าให้ผมสอนฟาร์มพื้นที่ของ Orzekea หน่อยนะครับ โอเคได้เลย แต่วันนี้คลิปนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Orzekea ล้วนๆครับพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเนื้อหาทั้งหมดกันในเกมดีกว่าครับไป let's go อ่ะ Orzekea นะครับผมก็คือพื้นที่ของอาโทรักซิออนนะครับชั้นที่4มาใช่ไหมอาโทรักซิออน4นะครับ ก็วิธีการเข้าจะเริ่มจากเวเรียแล้วกันครับ วิ่งเข้ามาที่ห้องหินโบราณครับ ตรงจุดใกล้ๆกับจุดที่เราเกิดนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ทำ quest ช่วงแรกก็จะได้เข้ามานะครับผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าจะมาไงก็วิ่งมาทางซ้ายล่างของเวเรียนะครับ มันจะเขียนว่า Ancient Stone Chamber Stone Chamber นะนี้นะครับห้องหินโบราณนะครับเมื่อเข้ามานะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ให้หันขวามือนะครับ โดยปกติทั่วไปอ่ะประตูมันจะปิดอยู่นะ อยู่หลังแท่นหินนี้นะครับ ประตูจะปิดอยู่ ให้เราเดินเข้ามาข้างในนะครับ เดินมาจอดแล้วประตูจะเปิดเสร็จแล้วเข้ามาข้างในนะครับ ผมจะจอดม้าไว้ตรงนี้นะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนั้นนะครับ เราต้องกดเข้าพื้นที่ของเออร์เวียก่อนนะครับผม ตรงนี้อยู่ทางขวามือบนนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ แท่นเนี่ยจะถูกยกขึ้นนะ ให้คุยกับแท่นนะครับ เสร็จแล้วกดเลือกตัวนี้นะครับ อันบนนะฮะ Enter Arthroluxion นะครับ Last Stronghold of the Ancient ครับตรงนี้นะแล้วเลือกมาอันที่ 2 ขวามือนะครับ ตรงนี้อันที่ 4 นี่มันจะเขียนเลยว่า Orzekea นะครับ แล้วก็เข้าแบบ normal นะ เข้าแบบปกติ ผมย้ำอีกครั้งนะ ต้องเข้าก่อน เข้าเออร์เวียก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาในอาโทรักที่เป็นพื้นที่ฟาร์มได้ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าเออร์เวียมันจะเป็น monster ธรรมดาเลยตีก็ไม่ได้เวลไม่ได้ของเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นทางออกนะ ทางออกเราต้องกดไอ้แท่นเสาตรงข้างหน้านี้นะครับ กดเข้าไปนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Ancient Stone Chamber นะครับเสร็จแล้วให้เราเดินเข้ามาข้างในเดินเข้าไปข้างในเลย พื้นที่ในนี้จะมีจุดฟาร์มอยู่ทั้งหมด 6 จุดนะครับใน1 Channel นะ เพราะนั้นก็ต้องแบ่งกันได้ดีแล้วกันนะครับ แต่ผมจากที่ลองฟาร์มมาเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาฟาร์มสักเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่ตอนเย็นนะครับ ตรงนี้จะมี quest รายวันด้วย นี่วิ่งเข้ามานะครับนี่มีคนฟาร์มอยู่เห็นไหมอันนี้คือจุดที่1นะครับแต่ผมพาไปดู loop ทั้งหมดก่อนดีกว่า หลังจากจุดที่1ก็วิ่งทิศขวาเข้ามาข้างในนะเราวิ่งต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับพอถึงทางแยกตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเลี้ยวขวามันจะไปเป็นเสา quest นะก็เราวิ่งทางซ้ายนะครับจะเจอ loop ที่2อยู่ตรงนี้วิธีดู loop ก็ดูง่ายครับมันจะมีไอ้ลูกกลมๆของเศษอยู่ตรงนั้นอะ มันจะ summon บอลนะแล้วผมฟาร์ม loop นี้แหละ loop ที่3จะอยู่ข้างล่างนะครับให้วิ่งลงบันไดมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายจริงถ้าไม่กลัวตายตกเขาตายสามารถกระโดดลงมาก็ได้นะครับมันก็ใกล้ดีนะอันนี้ loop ที่3นะเหมือนกันให้มองหา อาวุธโบราณของเศษนะลูกบาทคิ้วครับตัวนี้นะอันนี้คือ loop มันนะโอเคต่อมาฮะ loop ที่4นะครับจะวิ่งลงไปทางน้ำตกนะนี่อันนี้คือ loop ที่4แล้วก็ loop ที่5ครับจะอยู่ข้างในวิ่งขึ้นข้างบนนี้นี่ loop นี้ผมจะชอบฟาร์มเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แคบมันไม่ต้องวิ่งเยอะไปหนึ่ง loop ที่5นะแล้วก็ loop สุดท้ายครับจะวิ่งเลยเข้ามาจาก loop ที่5เป็น loop ห้องข้างในสุดเลยอันนี้คือ loop ที่5นี่นะ loop ที่5นะครับ loop ที่6พูดผิดอันนี้คือ loop ที่6นะครับ loop สุดท้ายแล้วที่ฟาร์มที่นี่แล้วก็ถ้าเกิดใครฟาร์ม loop ข้างในเนี่ยสามารถวิ่งมาออกข้างนอกข้างหลังนี้ได้นะครับออกกลับไปตรงข้างหน้าวิ่งเข้ามาในรูแล้วก็ชิดซ้ายไว้เลยนะครับเราวิ่งไปตามทางมันจะมีแท่งเสาคล้ายๆกันนะอันนี้แท่งเสานี้สามารถวางกลับไปข้างหน้าได้นะครับโอเคนะวิ่งเข้ามาจนถึงแท่นข้างในนี้นะเราถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ตีบอสก็จะมีบอสโผล่เหมือนผมเมื่อกี้เนาะให้วิ่งเข้ามาข้างในนะครับมาคุยกับแท่นนี้แท่นข้างในนี้นะเสร็จแล้วให้ warp กลับไปที่ห้องหินโบราณนะครับนี่จะมี teleport ตรงหินโบราณนะครับ warp ได้เลยอันนี้เป็นทางลัดนะครับจะได้ไม่ต้องวิ่งย้อนกลับไปนี่ก็จะออกมาข้างหน้าเลยนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับก่อนจะพาไปดูวิธีการฟาร์มที่ Orzekea นะครับก็จะเป็น monster ไม่มีเผ่านะเป็นแค่ monster ธรรมดานะครับเพราะนั้นการกินยากลมกลืนเนี่ยอาจจะกินเป็นกลมกลืนธรรมดาก็ได้นะถ้าไม่ได้แคร์เรื่องDR นะแต่จริงมอนที่นี่มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับนอกจากบอสกับ mini boss เท่านั้นนะครับที่นี่นะเขาจะ drop ขยะอยู่ที่ 96,000นะแล้วก็จะมีของที่ขายได้ก็คือเข็มขัดเดโบกับหู drop car part ด้วยแต่ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่จะเอามาขายได้แทน car part นั่นก็คือตัวนี้ครับ Gem of Void หรืออัญมณีว่างเปล่านั่นแหละนะครับในตลาดตอนนี้ราคาน่าจะ max อยู่นะผมให้ดูโอ้ยไม่ max แฮะแสดงว่ามีคนฟาร์มราคาแต่ว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับอยู่ที่ 40-50 เองตรงนี้ผมว่าโอเคแล้วก็ชั่วโมงนึงเนี่ยจากที่ลองฟาร์มมาผมเคยได้ขั้นต่ำคือ7เม็ดนะครับแล้วก็สูงสุดคือ15เม็ดก็ลองมาลองดูแล้วกัน AP ที่แนะนำสำหรับที่นี่ AP ที่แนะนำสำหรับที่นี่ก็คือมันจะกำหนดอยู่ที่แนะนำอยู่ที่ 1,565ครับแล้วก็ DP อยู่ที่700บวกเนาะอันนี้เป็น stat รวมนะครับส่วน cap ที่นี่ก็จะตันอยู่ที่ 1,595 นะครับจะเท่ากับฝั่งของเอเทเลียนนะครับในเอเดเนียนะเท่ากันแต่ว่าใช้ DP น้อยกว่านะครับในฝั่งของเอเทเลียนใครที่ไม่อยากไปฟาร์มเอเทเลียนก็สามารถมาฟาร์มที่นี่ได้นะครับขยะของเอเทเลียนจะแพงกว่าหน่อยนึงแต่ว่านั่นแหละรายได้ที่มันได้จาก gem มันค่อนข้างเยอะกว่านะครับไม่ต้องใส่กันสถานะนะเพราะว่าที่นี่ไม่มีกันสถานะใดๆทั้งสิ้นนะครับไงก็ลองดูแล้วกันนะถามว่า gem ว่างเปล่าไปทำอะไรนะครับผมให้ดูราคา gem ที่เขาทำแล้วเลยนะครับที่สำหรับฟาร์มบอลกันทั่วไปนี่ดูราคาซะก่อนครับ 2,400นะจากอาคิดธรรมดาที่ราคาแค่แบบไม่กี่ร้อยเนี่ยอาคิดธรรมดาราคาแบบ200 220กว่าแบบราคาต่ำสุดอะตอนนี้นะเด้งขึ้นมาแบบ มหาศาลแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวDestruction นะครับตัวนี้จากเดิมนี่ราคาประมาณ 100M ก็พักขึ้นมาเป็น 2,400 เนื่องจากตอนนี้คนไปฟาร์มเอดาเนียกันเยอะทำให้ gem แตกแล้วไม่มีคนมาฟาร์มซ่อมนะก็เลยจะมีขายตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ในการทำวิธีการทำนะสำหรับอันนี้นะครับ มันจะใช้ Gem of Void ทั้งหมด 30 เม็ดนะครับ แล้วก็ใช้ สเกตหินอะไรนะ Lightstone ไอเศษ artifact อะตัวเนี้ยอันนี้นะครับแล้วก็ใช้หินดำตีบวกธรรมดาอีก 500 เม็ดประมาณนี้ แล้วก็ตัวของ gem ต้นแบบนะครับ ก็คืออันนี้เป็น Destruction ใช่ไหมตัวนี้เป็นอาคีใช้เท่ากันนะครับ ปริมาณเท่ากันก็ลองมาฟาร์มดูได้นะ ฟาร์มสัก2ชั่วโมงก็น่าจะคืนทุนแล้วล่ะ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่อาจจะดู high tier สักนิดนึงนะ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวนี้คนเราอะAP มันสูงมาก ๆ แล้ว โอเค ต่อมาจะเป็น footage ที่ผมถ่ายเอาไว้นะครับ อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการฟาร์มที่นี่ละกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชม footage กัน โอเค เมื่อเข้ามานะครับ แล้วเลือก loop ได้แล้ว มันจะมีมอนอยู่ทั้งหมด 3 กองนะ ตรงนี้เราสามารถ เลือกได้เลยว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวาหรือจะสลับกันอะไรอย่างนี้ตามแต่สะดวกแล้วกันนะครับ โดยมอนที่นี่มันจะโจมตีค่อนข้างช้านะ สามารถมุดไปตีเป็น back attack ได้เพื่อเพิ่ม damage นะฮะ ในคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นว่าผมมาพยายามจะมุดไปข้างหลัง ของ monster ตลอดเวลาเพื่อเอา damage back attack นะฮะ โอเคนะครับเอาไปตีตรงนี้ไปเรื่อยเลยจนกว่าจะมีตัวของ mini boss เกิดนะครับแต่ง่ายเดี๋ยวตัดภาพไปดูตอน mini boss เกิดเลยแล้วกัน โอเค และเมื่อเข้าสู่phase mini boss นะครับ มันจะมีข้อความขึ้นตรงกลางจอนะ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ข้อความสีเหลืองเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็จะมีบอสเป็น mini boss เกิดนะครับ ตัวเดียวโดดๆนะ ถ้าใครที่หาไม่เจอจะมีแสงสีทองเปล่งประกายด้วย นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการแจ้งเตือนที่น่าชัดที่สุดแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ มอนจะเกิดทั้งหมด 3 ตัวนะ 3 จุดที่ มอนธรรมดาเคยเกิดนะฮะ ง่ายๆนี่ก็มุดไปตีข้างหลังมันนะครับ โดยตัวที่น่ากลัวนะครับ มันจะมีแค่ตัวเดียวนะก็คือตัวยุงตัวนี้ ซึ่งมันจะมี CC แล้วก็ทำ damage ได้สูงที่สุดนะฮะ CC มาก็คือการพุ่งทะลุเราตัวเราไปนะ แต่ก็ไม่มีอะไรมากเราสามารถหลบได้เพราะว่ามอนตรงนี้มันค่อนข้างที่จะตีช้าอยู่แล้วนะครับ ข้อควรระวังนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะมันจะชอบพุ่งใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันพุ่งเกินระยะเนี่ยมันจะรีเลือดนะครับต้องระวังนิดนึงอย่าให้มันพุ่งไกลเกินไปนะครับแล้วก็จะมี skill ที่เป็น พายุตรงรอบๆตัวมันเนี่ยก็อย่าเข้าไปโดนเยอะนะครับเพราะว่า damage มันค่อนข้างสูงอยู่ ส่วนตัวบอสที่เป็นรูปร่างหมาเนี่ยอันนี้ง่ายเลยนะครับเพราะว่ามันจะชอบ คำรามใส่นะแล้วก็มันจะยืนให้เราตี back attack รัวๆตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ โอเค และเมื่อตีตายครบทั้งหมดนะครับ มอนก็จะกลับมาเกิดเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวผมจะไปดู phase ของบอสที่นี่แล้วกันนะครับ phase ที่นี่นะครับ ถ้าเป็น phase บอสนะ จะมีข้อความแจ้งเตือนเป็นสีแดงนะครับ ว่าเข้าสู่ phase สุดท้าย แล้วก็จะมีบอส เป็นตัวนี้ออกมาเลยนะฮะ บอสตัวนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า damage ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่ามันโจมตีช้าเหมือนกัน ก็หลบไปตีหลังมันได้นะครับ แอนิเมชันในการโจมตีเนี่ยช้ามากๆเลยนะครับ สามารถตีหลังได้เรื่อยๆ แต่ก็ระวังพวก skill ที่เป็น Area Effect นะครับ ที่เป็นวงตามพื้นอะไรอย่างเงี้ย พยายามหลบด้วย ไม่มีอะไรมากเลย สังเกตว่าในวิดีโอเนี่ย ผมจะมุดไปตีหลังตลอดนะ เพื่อเพิ่ม damage เห็นว่ามันก็ไม่ได้ตายยากหรอก แค่ถึกกว่าเดิมนิดนึง นี่ครับ และเมื่อจบนะฮะ จะมีลูกบอลสีฟ้าขึ้นที่ตัวเรานะ ลูกบอลลูกนี้นะครับ มันจะช่วยทำ damage ให้กับ monster ใน phase แรกของรอบที่2นะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะวน phase แล้วนะครับ เข้าสู่ phase แรก phase เริ่มต้นนะ แต่ตรงนี้จะมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งก็คือไอ้ลูกบอลลูกแก้วน้ำสีฟ้าเนี่ย มันจะระเบิด damage monster ให้ทำให้เราเคลียร์มอนได้ไวมากขึ้นกว่าตอนนี้เราไม่มี นะครับ ก็จะทำให้เราข้าม phase 1ไปได้แบบง่ายๆ ไม่ยากมากนะครับ จบกันไปนะครับสำหรับเนื้อหาของคอนเทนต์ในวันนี้นะ ใครที่มีปัญหาตรงไหนหรือติดปัญหาอะไรเนี่ย สามารถพิมพ์คุยกันได้ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าอยากจะพูดคุยอยากจะเสนออะไร ก็สามารถพิมพ์คุยใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วที่มันขึ้นแจ้งเตือนเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไปด้วย โอเคนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่อยากจะถามตอบกันสดๆนะ ผมมีช่วง live stream ด้วยนะครับ ก็คือจะ stream เนี่ย ล็อกตายตัวก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ จนอาจจะลากกันถึงทุ่มหนึ่ง 6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนเนาะจะมีแค่วันพฤหัสวันเดียวนั้น ถ้าปิดเซิร์ฟเนี่ยเราจะเจอกันตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดนะครับ ผม stream 3 ช่องทางพร้อมกันนะครับ ที่ souplive.com twitch.tv แล้วก็ youtube.com นะครับ ทั้ง 3 ที่ตามด้วย /FixGamingTH สะดวกช่องทางไหนก็สามารถรับชมได้ช่องทางนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าใน YouTube อาจจะไม่มีเพลง โอเค แล้วถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผมนะครับ สามารถมากดติดตามกันได้ในช่องทางของ YouTube นะ แล้วก็จะมีปุ่มสมัคร Membership ของ YouTube ก็จะเป็นสนับสนุนคอนเทนต์นะครับ โดยจะมีสิทธิพิเศษ ก็คือจะได้เข้ารับชมวิดีโอก่อนทันทีที่ผมอัปโหลดเสร็จเลยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับในช่องของ YouTube นะ โอเค ไปแล้วดีกว่านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันทุกคนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ